ทั้งเสี่ยวโจกล่าวต่อพี่สิ้นหนานพี่ช่วยพาเราไปจับปูด้วยได้ไหมเรามาที่นี่เพื่อกินปูโดยเฉพาะเลยนะ ผู่สิ้นหนานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและถามด้วยความสับสนว่าปูมีอะไรอร่อยกันทั้งไม่มีเนื้ออีกทั้งกระดองมีแต่รสเค็มของน้ำทะเล ทั้งเสี่ยวโจเหลือบมองเจียงเสี่ยวไปแล้วพูดอย่างมั่นใจพี่สิ้นหนานพี่ได้ลองกินแล้วจะรู้เอง ผู่สิ้นหนานรู้สึกสงสัยและเชิญให้พวกเขานั่งลงคุยกันก่อน หลังจากชงชาแล้วเขาก็พูดว่าเสี่ยวโจนั่งพักก่อนเธอภรรยาของฉันเพิ่งออกไปทำนาฉันจะไปเรียกเธอให้กลับมาทำอาหารให้นายและเพื่อนทานเอง หลินเจียดวินพูดว่าไม่จำเป็นหรอกครับคุณแค่พาเราไปจับปูก็พอ ผู่สิ้นหนานมองไปที่ถังเสี่ยวโจและเห็นถังเสี่ยวโจพยักหน้าเขาจึงตกลง ดังนั้นทั้งสี่จึงพาเจียงชานเดินไปที่ทะเลสาบอีกครั้ง ในวันธรรมดาผู่สิ้นหนานก็มักจะไปตกปลาในทะเลสาบเหลียงจือเป็นประจำครอบครัวของเขามีเรือประมงจอดอยู่ข้างทะเลสาบมีอุปกรณ์ครบครันทั้งอวนจับปลากระชอนและถังใส่ปลา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเอาของลงเรือ หลังจากขึ้นเรือแล้วหลินเจียดวินก็เริ่มพายโดยปล่อยให้ผู่สิ้นหนานทอดแหปลา ชาวประมงที่ทอดแหทะเลสาบแห่งนี้มักจะจับได้แต่ปลาและกุ้งเป็นจำนวนมากแต่มักจะได้ปูแค่ 2-3 ตัวเท่านั้น ทั้งเสี่ยวโจพูดด้วยท่าทีผิดหวังเล็กน้อยในทะเลสาบมีปูน้อยขนาดนั้นเลยหรือ ผู่สิ้นหนานยิ้มเขาพูดว่าไม่หรอกการจับปูแตกต่างจากการจับปลาหากต้องการจับปูเราต้องวางลอบในน้ำตื้นช่วงกลางคืนพอตอนเช้าก็ออกไปดูลอบที่เราดักไว้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทั้งเสี่ยวโจไม่เข้าใจ จึงถามว่าแล้วถ้าอยากจับให้ได้เยอะๆต้องทำอย่างไร ผู่สิ้นหนานกล่าวว่าถ้าจะจับปูต้องเข้าฝั่งแม้ว่าจะยังไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์ของปูแต่ก็หาจับได้ในบริเวณน้ำตื้นริมทะเลสาบแต่ถ้าเป็นเดือน10ก็จะมีมากกว่านี้ เดือน10ที่เขากล่าวถึงไม่ใช่เดือนตามปฏิทินสุริยคติแต่เป็นเดือน10ของปฏิทินจันทรคติซึ่งจะมีเวลาต่างกันประมาณ1เดือน หลินเจียดวินจึงหันหัวเรือกลับไปที่ฝั่งในไม่ช้า ผู่สิ้นหนานหยิบลอบดักปูลงไปในน้ำเพื่อที่จะดักปูเอาไว้ หลินเจียดวินและถังเสี่ยวโจก็ลงไปในน้ำด้วยเจียงชานอยากลงไปเล่นน้ำเช่นกันเจียงเสี่ยวไปคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะหันไปเจอที่ตื้นเพื่อให้เธอเล่นได้ตอนนี้ไม่สำคัญว่าจะจับปูได้หรือเปล่าอากาศร้อนแบบนี้เด็กน้อยอย่างเจียงชานก็อยากจะลงไปเล่นน้ำเพื่อให้สดชื่นเป็นธรรมดา คงจะดีไม่น้อยหากได้สอนเธอว่ายน้ำระหว่างนี้ไปด้วย เจ้าตัวน้อยสนุกกับการเล่นน้ำเป็นอย่างมาก พอใกล้ค่ำเธอก็สามารถกระโดดลงไปว่ายน้ำเหมือนสุนัขลอยคอได้แล้ว ป่าป๊าคะเล่นน้ำสนุกมากทำไมก่อนหน้านี้ไม่ให้หนูเล่นน้ำในแม่น้ำชิงเจียงล่ะคะ หลังจากขึ้นฝั่งแล้วร่างเล็กยังคงมองย้อนกลับไปที่ทะเลสาบด้วยสีหน้าเสียดายและถามออกมา เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างรวดเร็วง่าการว่ายน้ำในแม่น้ำอันตรายมากนับจากนี้ไปถ้าพ่อไม่อยู่กับหนูหนูจะไม่ได้รับอนุญาตให้ว่ายน้ำคนเดียวเด็ดขาด เด็กน้อยพยักหน้ารับด้วยสีหน้าผิดหวังเธอพูดเสียงแผ่วว่าถ้าอย่างนั้นต่อให้หนูว่ายน้ำเป็นก็ไม่ได้หรือคะ เจียงเสี่ยวไปพูดด้วยท่าทีจริงจังว่าชานชานหนูยังเด็กอยู่ยังไม่สามารถตัดสินอันตรายตรงหน้าได้ดังนั้นหนูจึงไม่สามารถเล่นน้ำตอนที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแล ถึงแม้หนูจะโตขึ้นและสามารถรับรู้ถึงอันตรายได้แต่ก็ยังต้องประเมินความสามารถของตัวเองด้วยหนูไม่รู้หรอกว่าคนที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดก็ตายเพราะจมน้ำได้เช่นกัน เจียงซานสับสนและพูดว่าป่าป๊าคะป่าป๊ากำลังจะบอกว่าคนที่ว่ายน้ำเก่งก็สามารถจมน้ำได้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นปลาก็ว่ายเก่งแต่ทำไมมันถึงไม่จมน้ำล่ะคะ เจียงเสี่ยวไปเลิกคิ้วขึ้นและอธิบายว่าคนที่ว่ายน้ำเก่งก็จมน้ำได้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ว่ายน้ำเก่งจะจมอยู่ในน้ำประโยคนี้หมายความว่าคนที่ว่ายน้ำเก่งมักจมน้ำตายมากกว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะคนว่ายน้ำไม่เป็นมักไม่เล่นน้ำหรืออยู่ใกล้ริมน้ำคนที่ว่ายน้ำได้มักจะชอบว่ายน้ำเพราะว่ายได้แต่ธรรมชาติเต็มไปด้วยอันตรายแม้แต่คนที่ว่ายน้ำเก่งก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของตัวเองได้เมื่ออยู่ในน้ำประโยคนี้บอกความจริงอย่างหนึ่งแก่เราผู้คนมักจะประมาทในสิ่งที่คิดว่าตนเองชำนาญแล้ว ไม่ว่าลูกสาวของเขาจะเข้าใจหลักการเหล่านี้ได้มากแค่ไหนแต่เจียงเสี่ยวไปก็จะยอมอดทนอธิบายหลักการเหล่านี้ตราบเท่าที่เขามีโอกาส